สวัสดีค่ะ AURORA TAROT นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปราศีกันย์นะคะธาตุดิน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึง 15 ตุลาคมนะคะ เป็นคลิปความรักเดือนตุลาคมนะคะ ปัจจุบันนี้นะคะ 9 ไม้เท้า การดำเนินการด้วยความระมัดระวังและรอบคอบ ผู้ชายคนนี้น่าจะเจ็บมาเยอะ หรือไม่ก็เคยมีรักมาหลายครั้งแล้ว แล้วก็ไม่สมหวัง สิ่งที่เขาคาดหวังเนี่ยก็คือว่าเขาอยากจะปลีกวิเวก เขาอยากจะหาความสงบให้แก่ตัวเอง เขาอยากจะมองให้รอบด้าน ขอมีสติ มีการค้นหาตัวเองก่อน แล้วค่อยก้าวต่อไป อยู่อย่างเงียบๆ อยู่อย่างเหงาๆ อยู่อย่างแบบเดียวดายประมาณนี้ค่ะ เขาคิดอยู่ในใจของเขา ขอตั้งสติแป๊บหนึ่ง หาธรรมะเข้าตัวหน่อย หาสิ่งที่เป็นสัจธรรมหน่อย หาสิ่งที่เป็นความจริงมาไว้ในตัวเขาหน่อยหนึ่ง อย่างเงี้ยค่ะ เขาคิดอย่างนี้นะคะ สิ่งที่ไม่คาดฝัน ไม่คาดคิดมาก่อนเลย คุณจะเจอผู้ชายนะ อัศวินถือถ้วยนะคะ ซึ่งเป็นหนุ่มน้อย แล้วก็นำโอกาสดีๆเนี่ยมาให้คุณ นำข้อเสนอดีๆ นำอะไรหลายๆอย่างเนี่ยมาช่วยคุณนะคะ เขาเป็นคนที่จิตใจจะออกแนว รักธรรมชาติหน่อยนะคะ ผู้ชายคนนี้ที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย แต่เขาเป็นคนอารมณ์ดี เขาเป็นอัศวินนะคะ เขาเป็นอัศวินถือถ้วยก็หมายถึงว่าเขาจะมีอารมณ์ที่ดี เขาจะมีความเอื้ออาทร เขาจะมีคารมคมคายที่ดี แล้วก็เป็นคนที่ชอบธรรมชาติ ผู้ชายคนนี้เขาจะเข้ามาหาคุณ เขาก็จะยื่นโอกาสให้คุณ แล้วคุณก็จะได้โอกาส คุณได้3เหรียญ 3เหรียญเนี่ยก็หมายถึงการทำงานด้วยฝีมือและความตั้งใจ แล้วก็เป็นการวางแผนที่จะทำงานต่อไป หรือว่าทำงานเป็นทีม หรือว่ารังสรรค์ฝีมือของคุณ หรือว่างานต่างๆที่ทำด้วยฝีมือของคุณนะคะ จะออกมาสู่อนาคตอันใกล้เนี่ย คุณจะได้ทำงานที่มันแบบว่า เป็นตัวของตัวคุณเองจริงๆ และใช้ความสามารถของคุณจริงๆ โดยการทิ้ง อดีตไว้ก่อน ยังไม่ต้องสนใจอะไรมัน ก็แค่มาทำงานตรงนี้ให้มันเพลินๆไปในอนาคตที่ใกล้ๆที่จะถึงเนี่ยนะคะ สุดท้ายเนี่ยนะคะมาได้ราชินีดาบนะคะ เราต้องบอกว่าเธอเป็นผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยว ผู้หญิงคนนี้ อนาคตคุณจะเจอนะคะ ผู้หญิงที่เด็ดเดี่ยว ผู้หญิงที่รอบรู้ ผู้หญิงที่ เย็นชา ผู้หญิงที่เป็นคนที่ไม่ค่อยสนใจอะไรนอกจากตัวเองอย่างเงี้ย เหมือนกับเขาจะ รู้ไปหมดซะทุกเรื่องเลย สำหรับเรื่องที่เขาอยากรู้นะ เขาจะรู้ไปหมดเลยเรื่องเนี้ย สำหรับหนุ่มชาวราศีกันย์เนี่ยนะคะ จะเจอผู้หญิงคนอย่างเงี้ยนะ แต่ถามออร่าว่าแล้วคุณคิดยังไง ในปากนี้ไม่บอกนะคะว่าคิดยังไง เพราะว่าคุณเองยังรู้สึกว่าเจ็บมาเยอะ แล้วไม่อยากจะยุ่งกับใคร แต่ผู้หญิงคนนี้เข้ามาเพราะเป็นตัวเลือก ให้กับคุณในอนาคตคุณอาจจะเปลี่ยนมุมมองไปเลยก็ได้นะคะ ว่าเคยเจอผู้หญิงหวาน เคยเจอผู้หญิงสวย เคยเจอผู้หญิงเรียบร้อย เคยเจอผู้หญิงคะขา แต่คุณกลับมาต้องมาเจอกับผู้หญิงที่หวานไม่เป็น ไม่รู้อะแต่งตัวก็ไม่ได้เรื่องหรือว่าฉันจะทำของฉันอย่างเงี้ยจะทำไมซึ่งไม่เอาใจคุณเลยแต่คุณกลับรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมไม่เหมือนคนอื่นที่คุณได้เจอมา ไม่แน่นะคะคนเนี้ยอาจจะเป็นคู่คุณก็ได้นะคะอยู่ที่คุณเลือกที่นี่มันคืออนาคตที่คุณจะต้องเจอกับผู้หญิงคนนี้แต่ผู้หญิงคนนี้เป็นผู้หญิงที่ดีนะคะเขาจะไม่เอาสิ่งที่เป็นอดีตมาปะปนกับปัจจุบันนะคะผู้หญิงคนนี้เขาจะมองไปข้างหน้าอย่างเดียวว่าข้างหน้าเนี่ยมีอะไรมั่งจุดดีของเขามีนะคะไม่ใช่ไม่มีแต่ว่าเขาไม่หวานเท่านั้นเองอย่าหวังว่าจะได้ความหวานจากผู้หญิงคนนี้นะคะมีแต่ความรู้รอบตัวที่จะให้คุณเท่านั้นเองเนี่ยค่ะมันเป็นอย่างนี้ราศีกันเนี่ยคุณจะเจอผู้หญิงแบบนี้เริ่มมาจากการที่คุณอยู่คนเดียวหงอยเหงาเศร้าโศกแล้วก็เข้าหาธรรมะค้นหาสัจธรรมแล้วจะมีคนนำ สิ่งดีๆมายื่นให้คุณนะคะมีคนนำงานมีข้อเสนอดีๆมาให้คุณแล้วคุณก็ได้ทำงานทำการหรือว่าได้ทำสิ่งที่คุณถนัดสิ่งที่คุณชอบเพื่อที่จะลืมอดีตให้มันผ่านไปแล้วคุณก็มาทำงานแล้วคุณก็ประสบความสำเร็จแล้วคุณก็จะมาเจอผู้หญิงคนที่เราบอกเนี่ยค่ะเพราะผู้หญิงคนนี้จะเป็นคนที่ดูท่าทางแล้วหยิ่งยโสหน่อยๆหน่อยนะคะแล้วก็ไม่สนใจใครทั้งนั้นนอกจากตัวเองแต่จริงๆแล้วเธอไม่สนใจใครจริงๆนะคะคุณไม่สนหรอกเขารู้หมดว่าอะไรเป็นอะไรยังไงแบบไหนนอกจากคุณจะ ทำความตรงอะหมายถึงจิตสื่อจิตใจสื่อใจใจใจถึงใจอะคุณถึงจะได้คุยกับผู้หญิงคนนี้จริงๆอะนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงเขามองคุณอยู่แล้วเพราะว่าในไพ่ตัวนี้มันคืออนาคตที่เขามองว่าคนคนนี้ก็เข้าท่าเหมือนกันเนาะ ถ้าเกิดว่าเขาคิดที่จะลงหลักปักฐานเขาก็อยากได้ผู้ชายนิ่งๆเรียบๆแบบนี้เหมือนกันที่แบบว่าไม่เจ้าชู้คือเขาอาจจะเป็นมาเหมือนกันนะแต่ว่าผู้หญิงคนนี้เขาไม่มีอดีตหมายถึงเขาไม่เก็บเอาไว้แต่คุณเนี่ยเก็บเอาไว้เก็บอดีตไว้จนแบบรู้สึกแบบหลอนน่ะ คุณจะหลอนเอาซะแล้วว่าแบบไม่อยากจะมีใครแล้วกลัวจะเจอแบบเดิมอีกกลัวจะเป็นแบบเดิมอีกไม่อยากได้แล้วอยากจะให้มันอยู่แต่ในความทรงจำไปแล้วก็มันแล้วก็ให้ลืมเลือนมันไปเลยอย่างเงี้ยแต่มันเป็นไปไม่ได้มันติดเสมอไงฮะจนวันหนึ่งคุณก็ได้มาเจอกับผู้หญิงคนที่เราบอกอยู่เนี่ยก็คือราชินีดาบเนี่ยนะคะเป็นอะไรที่ตัดสินใจเร็วฉับพลัน ฉับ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 ไปเลยอย่างเงี้ยอะไรวะเรายังไปไม่ทันเขาเลยอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแล้วก็โอ้โหรู้ไปซะทุกเรื่องเลยอะไรจะรู้ไปหมดทุกอย่างเลยโอ้ยฉันไม่อยากได้หรอกไอ้คนรู้มากแบบเนี้ยฉันไม่ชอบผู้ชายคนนี้เขาว่างี้แต่เปล่าอะในใจเราอะชอบเขาไปแล้ว ชอบเขาไปแล้ว แต่จะลงเอยยังไงไพ่ไม่ขึ้นนะคะมันต้องรอไปเดือนหน้านู่นแต่คุณอะชอบเขาแน่นอนเพราะว่ายังไงคุณก็ทำเหมือนกับว่าโอ้ยไม่สนใจหรอกมันไม่ใช่สเปคฉันสเปคฉันมันต้องสวยหวานเรียบร้อยใส่กระโปรงยาวสวยสีเขียวสีอ่อนอะไรของคุณไปอย่ามาแต่งตัวเข้มๆอย่างนี้ฉันไม่ชอบอย่างเงี้ยคุณจะเป็นคนชอบคนอ่อนหวานแต่ผู้หญิงคนนี้ไม่อ่อนหวาน เขาก็อ่อนในไงคะแต่เขาแข็งข้างนอกเพื่อปกป้องตัวเขาเอง ผู้หญิงคนนี้เขาก็เป็นคนดีของเขานะคะเพราะฉะนั้นคุณลองเปิดใจสิคะเปิดมองคุณเจ็บมาตั้งไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งกับผู้หญิงที่คุณคิดว่าดีที่คุณคิดว่ามันถูกต้องแล้วคุณจะเจ็บแบบนั้นนี่เหรอคะเพื่อหาอะไรคะคุณก็ลองเปลี่ยนแนวดูสิคะเปลี่ยนมาเจอผู้หญิงที่เขาจริงใจจริงๆแต่เขาไม่หวานอย่างเงี้ยคุณลองเปลี่ยนดูนะคะเผื่อคุณจะเจอคู่ที่แท้จริงของคุณในอนาคตและไม่ต้องมีการเจ็บกันอีกนะคะวันนี้ออร่าก็ฝากคลิปของชาวราศีกันย์ไว้ตรงนี้ด้วยนะคะถ้าการอ่านของออร่าไปตรงกับผู้ใดหรือว่าพูดจาที่ไม่น่าฟังออร่าขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับ AURORA TAROT ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ